เดียว เรื่องมันอาจจะต้อง ถึงโรงถึงศาลอาจจะมีการฟ้องร้องกันแล้วคุณคงรู้ดีนะพันตรีประจักษ์ ว่าการฟ้องร้องนั้นไอ้หนี้สินทั้งหลายแหล่นั้นมันจะต้องถูกเอามาแฉโพยกันหมด และถึงตอนนั้นนะ ผมว่าคดีนี้เนี่ยคำตัดสินมันต้องลงอยู่ที่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องเป็นฝ่ายล้มละลาย <laughs> ผมว่านะ คุณคงจะทราบดี ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายล้มละลาย นอกจากว่า คุณเองจะเป็นฝ่ายยินยอม
แกเลวมากเลยดาว
ไม่เอานะ ผมไม่โกรธคุณนะ คุณประจักษ์ ผมว่านะตอนนี้นะ คุณทำใจให้สบายๆกลับไปบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนซะ สองทุ่มเราค่อยเจอกันที่บ้านมหาศักดิ์ ผมจะพาลูกสาวผมไปส่งตัวให้กับคุณ <laughs> มนตรีพากลับบ้านได้แล้ว อ๋อ ทางที่ดีนะเจ้าบ่าว ควรจะเตรียมห้องหอห้องหับให้มันเป็นที่รับรองเจ้าสาวอย่างน่ารักด้วย ให้มันห้องหับจุ๋มจิ๋มน่ารักหน่อยนะ ไปได้แล้ว <laughs> มีอารมณ์ <laughs> มนตรี ครับ นี่ ดูแลให้เรียบร้อยนะ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ไปได้ ครับ มิฉะนั้นนะ ไอ้ดอกร้อยละยี่สิบของคุณที่ติดพันกับผมเนี่ยจะไม่ได้รับการลดหย่อนเลย <laughs> ไปได้ไปได้
มันจะมาส่งตัวกันถึงที่นี่เชียวรถตาใหญ่
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้วโอ้ยทำไมแกง้ออย่างนี้ทำไมแกไปเสียรู้มันอย่างนี้
แม่ผมไม่ได้เสียรู้คนเดียวนะครับคุณแม่คุณแม่เองก็เสียรู้เขาคุณแม่เสียรู้ก่อนผมอีกฮะ คุณแม่เป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมาสร้างเงื่อนไขทั้งหมดขึ้นมาเอง บอกแล้วผมไม่แต่งไม่แต่งแม่จะให้แต่งแล้วเป็นไงฮะ เดี๋ยวสองทุ่มก็แห่กันมาเต็มบ้านแล้ว
คุณพี่คะ คุณพี่ก็บอกเลิกกับมันตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหมคะ ได้ไหมคะคุณพี่
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องเรา เราจะไม่เหลืออะไรเลยนะพี่สมัย
แล้วตอนนี้ฉันเหลืออะไรล่ะ ฉันมีคุณพี่คนเดียวนะที่จะพอฝากผีฝากไข้ได้ แต่ฉันกำลังจะไม่มีแล้วนะ
เออ ใจเย็นๆเราค่อยๆคิดก็ได้นะพี่สมัย
นี่เธอเลิกบอกว่าฉันใจเย็นๆสักทีได้ไหม ทำไมเธอไม่ไปตามประจวบมาให้แต่งงานกับลูกในดาวล่ะ ให้เขามารับภาระที่เขาก่อไว้สิ ทำไมจะต้องเป็นคุณพี่ด้วย แล้วคนที่สูญเสียทำไมจะต้องเป็นฉัน ทำไมไม่เป็นเธอนะปานี
พี่สมัย
นางทอมนางทอมเว้ยมาช่วยเก็บของทีฉันทนอยู่ไม่ได้แล้วฉันไม่อยากมาเห็น ฉันไม่อยากเห็นหน้าอีพวกเวรนั่น
คุณแม่ไปไหนไม่ได้นะครับคุณแม่ต้องอยู่นี่นะคุณแม่จะหนีไปทิ้งให้ผมรับหน้าอยู่คนเดียวผมไม่ยอมนะ คุณแม่ต้องอยู่ดูแลเขาครับ
ไม่มีทางฉันจะเฉดหัวมันออกจากบ้านฉันไม่ว่า
เฉดหัวเข้าไปแล้วเข้ามาฟ้องเราเราทำไงฮะ
ก็ฉันถึงบอกแล้วไงเราฉันทนอยู่ไม่ได้พี่สมัยปราณี โอ้ยบัวไปร้องไห้อยู่ที่ไหนมาช่วยกันเก็บของไปบอลไปอินแล้ว
งั้นผมจะไปอยู่กองพัน
นี่มันก็ต้องตามแกไปอยู่กองพันเหมือนกัน
งั้นผมอยู่ที่นี่ แล้วคุณแม่ก็ต้องอยู่ที่นี่กับผมไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นนะครับคุณแม่
ไม่ยอมแกอย่ามาบังคับใจฉันนะ แค่นี้แม่ก็ช้ำใจเหลือทนแล้ว โอ๊ย
ผมสบายใจนักเลยครับคุณแม่ฮะ
ทอง นางทอง ทองเอ้ย
เจ้าขา
นี่ นางทอง
คุณนายคุณนายมีอะไรจะให้อีฉันรับใช้เหรอเจ้าคะ
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ที่นี่ ฉันอยากจะฝากอะไรแกไว้สักอย่างหนึ่ง
อ๋อเจ้าค่ะได้เจ้าค่ะ
ในฐานะที่แกเป็นคนเก่าคนแก่ของฉันแกมีสิทธิ์ทำอะไรได้ทุกอย่าง ที่จะให้นางเมียของพ่อใหญ่ได้เจ็บได้อายได้ช้ำได้ทรมานได้น้ำตาเช็ดหัวเข่ามันอย่างที่มันทำกับฉัน ฉันเกลียดมันแกต้องเกลียดมันด้วยเกลียดมันให้สาสมที่ฉันเกลียดมัน แกอย่าให้มันงอหัวขึ้นมาคุณนายบ้านนี้ได้นะ
โอ้ยเจ้าค่ะคุณนายเจ้าขารับรองไว้ใจอีฉันเถอะค่ะแหมเรื่องนี้อีฉันจะจัดการตามปรารถนาคุณนายทุกอย่างให้เรียบร้อยอีฉันจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้สะใจเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วก็ สูง เออ นี่นี่หยุดหัวเราะไปเก็บของได้แล้วหล่อน ชอบไหมอ้าวแล้วเธอล่ะเก็บอะไรเสร็จหรือยัง
ไม่ได้เก็บ
ก็เก็บสิ ไม่ได้เรื่องเลยเล่นกันแค่
นิด เจ้าบ่าวของเธอหล่อจริงๆเลยนะ ทำยังไงอ่ะฉันถึงจะได้พบพระเอกหล่อๆอย่างเธอบ้างนะ เธอเนี่ยฉลาดเลือกจริงๆเลย
อืมไม่รู้สิ พ่อฉันเลือกให้อ่ะ
หรอ ดีจังเลย
แต่ทำไมวันนี้เขาไม่พูดกับเธอเลยล่ะ คงจะอายเนาะ หรือไม่ก็คงจะหิว
ไม่หรอก ฉันว่านะ เขาอะนะจะต้องเก็บคำหวานไว้พร่ำพูดกับเธอคืนนี้แน่ๆเลย
หวังว่าคืนนี้พระเอกของเธอคงไม่เงียบเหมือนตอนกลางวันนะ
อืมเธอพูดอะไรก็ไม่รู้
ก็เรื่องจริงอ่ะ
นี่นิด คืนนี้เธออย่าลืมนะ ต้องใส่น้ำหอมเยอะๆนะ เขาว่านะไอ้ความหอมเนี่ยแหละมันมัดใจชายดีนักแล
ว่า แล้วเธอก็ต้องหอมทั้งตัวเลยนะ เพราะไม่รู้ว่าพระเอกของเธอเขาจะดมตรงไหนบ้าง
นี่เธอนี่บ้ากันใหญ่แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้
แน่หน้าแดงใหญ่แล้ว
แล้วแดงจริงๆด้วย
ทำอายนิดเธอรู้ไหม พวกเรานะดีใจแล้วก็ภูมิใจกับเธอมากเลย แล้วก็หวังว่าเธอจะต้องเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขที่สุดเลยนะ
ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ได้เวลาแล้ว Wanida
ค่ะ
คนดีของฉัน ฉันรักเธอด้วยหัวใจจริง เธอคือสิ่งสูงส่งของฉัน ที่ฉันจะไม่มีวันยอมให้เธอจากฉันไปเป็นอันขาด